ก็แล้วก็ยังมีในมุมของทางฝั่งของเพจ เทวาอะไรนะจุติอะไรนะ
นิรมิตเทวาจุติ
นิรมิตเทวาจุติผมก็
ค่ะ
<laughs> นั่นแหละฮะก็มีการ ขึ้นโพสต์นะครับ บอกว่าเนี่ยอ่ะลองดูเนี่ยนะฮะพี่หมวยลองอ่านดูนะ
โอ้ ค่ะเรียนญาติธรรมทุกท่าน ขอบคุณในความเป็นห่วงอาจารย์น้องและครอบครัวพร้อมทั้งทีมแอดมินในวันนี้การให้การกับพนักงานสอบสวนนั้นเสร็จสิ้นแล้วตั้งแต่ประมาณ 5 โมงหลังจากนั้นเหตุที่ออกมาช้าเพราะว่าแม่ได้แจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับพิธีกรท่านหนึ่งและตอ.ในข้อหาข่มขู่และคุกคามทารุณกรรมเด็กตำรวจรับคำร้องทุกข์และสอบคำให้การเรียบร้อยแล้วกำลังจะเรียกพิธีกรท่านนั้นกับตอ.ให้มารับทราบข้อกล่าวหาปรากฏว่าหนีกลับไปซะก่อนในวันนี้ทางทีมนิรมิตเทวาจุติต้องขอขอบคุณเจ้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อทุกท่านที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับอาจารย์น้องเป็นอย่างดีพรุ่งนี้ 9:30 น.พบกันที่พม.
เนี่ยนะครับมีเมื่อวานมีการแถลงไว้คือต้องเรียนไปถึงท่านแอดมินของนิรมิตเทวาจุตินะครับว่าไอ้ที่ท่านบอกว่าผมหนีกลับกันก่อน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆไม่ใช่นะฮะ จริงๆแล้วท่านผู้การกับท่านผู้กำกับบอกว่าคุณหนุ่มคุณต้นอ้อรบกวน รอเขาด้านนอกได้ไหมเพราะถ้าคุณหนุ่มยังนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ออกมาแน่
ค่ะ อ้าว
บอกเขาไม่ออกมาแน่คืออยากให้ทั้งสองท่าน ออกไปรอข้างนอกดีกว่า
ค่ะ
เพื่อเขาจะได้กลับทันทีไม่งั้นเขาก็จะไม่ยอมกลับก็จะอยู่แต่ในนั้น
พี่หนุ่มก็เลยออกไปข้างนอก
ก็เลยออกมายืนรอข้างนอกก็เนี่ยผมก็ออกมายืนรอก็มีดอกไม้ไหมผมก็ยืนรออยู่ตรงนั้นแหละ
ค่ะไม่ได้กลับ
ผมมาเดินไปฉี่ด้านหลัง ริมกำแพงที่ผมบอกไปฉี่ริมกำแพงด้านหลังกันจอมพลังมีคนบังให้เสร็จปุ๊บก็เดินย้อนกลับมานะฮะก็มีสื่อเนี่ยรออยู่ข้างหน้าเต็มเลยจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็พากันออกมาแล้วก็มีเสียงโห่ผมก็ยืนอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มเห็นว่าตอนที่รถออกไปมีรถตำรวจมอเตอร์ไซค์ขนาบด้วย
ขนาบตามไปด้วยก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขาออกไปทำธุระหรือไปเซเว่นหรือเปล่า
แต่ว่าขนาบรถ
ก็มีรถตามออกไปคือถ้าสังเกตจริงๆก็จะเห็นนะฮะหลายๆคนที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็เห็นกัน
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ
พี่หนุ่มไม่ได้กลับนะคะแต่ว่าออกไปรออยู่ด้านนอกตามคำแนะนำของตำรวจ
ใช่แต่ก็เชื่อว่าทางแอดมินน่ะคงจะไม่เห็นหรอกว่าผมเดินไปฉี่เพราะผมฉี่ตรงนั้นไม่ได้ก็เลยไปฉี่ข้างหลัง ก็เลยไปฉี่ข้างหลังเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พอเดินกลับมาเนี่ยนะฮะผมก็มายืนรออยู่เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปอีกเขาก็ไม่ออกอีก
ค่ะ
คือเด็กจะได้ไปพักไงผมก็เลยต้องออกมาข้างนอกเพื่อเขาจะได้เอาเด็กเนี่ยกลับไปพัก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องยอมที่ไปอยู่ข้างนอกก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละครับก็เห็นอยู่ตลอด ฟังเสียงดีๆสิมันอาจจะมีเสียงผมเข้ามาด้วยก็ได้นะ ลองดูตอนที่เขาส่งท้ายกันหน่อย
ค่ะ
หรือเผยแพร่ทางสื่อมวลชน ประเภทใด ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับตัวบุตรหรือผู้ปกครอง โดยเจตนาที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่จิตใจ ชื่อเสียงเกียรติคุณ หรือจิตประสาทจิตใจของเด็กหรือเพื่อแสวงหาประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กมาตรา 27 ห้ามไม่ให้ผู้ใดโฆษณาหรือเผยแพร่ทางสื่อมวลชนหรือสื่อสารสนเทศประเภทใด ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็ก
ตำรวจตามเห็นไหมรถตำรวจตามไปนะแล้วมีมอเตอร์ไซค์ตามอีกนะ
ตำรวจตาม ค่ะ
นี่ตำรวจเขาอาจจะไปเซเว่นก็ได้เราคิดในทางที่ดี
ค่ะ
นั่นตามไปแล้วปั๊บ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 นี่ไปแล้ว
อืม
ไปแล้ว
ค่ะ
นี่นะ ก็เนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะ ผมก็อยู่จนผมนั่งมอเตอร์ไซค์กลับนะ
เอาเหรอคะ
จริงจนกระทั่งผมก็ส่งเขาจนกระทั่งเขาออกไปแล้วผมก็นั่งมอเตอร์ไซค์กลับสื่อก็เห็นว่าผมก็กลับตอนนั้นน่ะทุกคนก็เห็นทุกคนก็บอกพี่หนุ่มทำไมนั่งมอเตอร์ไซค์กลับอ๋อไม่มีอะไรผมก็นั่งมอเตอร์ไซค์กลับของผม
ค่ะ อืม
ก็นั่นแหละฮะก็ผมว่าทางแอดมินน่ะเขาไม่เห็นไง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยพยายามจะบอกว่าเอ้ยเราหลบไปก่อนไม่ใช่
อืม ค่ะเขาใช้คำว่าหนีกลับด้วยนะ
ก็นั่นเนี่ย
หนีกลับ
ก็ คือจะบอกอย่างนี้สุดท้ายแล้วมันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของประชาชนอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
คดีอาญาเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมที่คุณแม่จะแจ้งว่าผมเนี่ยไปทารุณกรรมเด็กเมื่อคืนนี้
อืม อืม
นะฮะก็แจ้งได้เดี๋ยวผมไปคุกคามไปนู่นนี่ต่างๆนานาที่ไปแจ้งแจ้งได้แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าข้อเท็จจริงมันไม่ปรากฏ ผมก็ต้องแจ้งความกลับในฐานะที่ผมเป็นผู้เสียหายนะก็คือแจ้งความเท็จผมว่าอันนี้หนักกว่านะ
ค่ะ
เรื่องแจ้งความเท็จนี่หนักกว่าการที่บอกว่าผมไปยุยงไปอะไรนะไป
ค่ะ เขาบอกว่าพี่หนุ่มข่มขู่คุกคามทำให้เกิดความกลัวแล้วก็ความผิดตามพรบคุ้มครองเด็ก
ข่มขู่คุกคาม นั่นแหละ เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไร
แจ้งพี่หนุ่มกับพี่ต้นอ้อค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร